สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวสิรินาถแสนนาวิน
ดิฉันนางสาวสาตพรอินประสงค์
และดิฉันนางสาวศิริยานุชพระวงศ์ค่ะ
หลายๆคนอาจสงสัยว่าวันนี้เรามาทำอะไรที่ไหนกัน
เราอยู่ที่วนอุทยาน
วนอุทยานโกสัมพี
แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ค่ะวันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆนะคะ ไปเที่ยวชมความหลากหลายทางชีวภาพของวนอุทยานโกสัมพีกันค่ะ
โอเคค่ะ สำหรับวนอุทยานโกสัมพีแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่เขตเทศบาลเมืองโกสุมพิสัย อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามของเรานี่เองค่ะ โดยมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่ค่ะ
ค่ะ และกรมป่าไม้นะคะ ก็ได้จัดตั้งให้เป็นวนอุทยานเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆเที่ยวชม สาม เรื่องหลักๆด้วยกันนะคะ ก็คือสัตว์ป่า ป่าไม้ แล้วก็แหล่งน้ำค่ะ
แต่เดิมป่าแห่งนี้จัดเป็นวัฒนธรรม หรือป่าที่คนอีสานเรียกว่า ป่าดอนปู่ตา ระบบนิเวศของป่าแห่งนี้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ คือ บริเวณป่าที่มีน้ำท่วมไม่นาน ที่คนอีสานเรียกว่า ป่าบุ่งป่าทาม ประกอบด้วยทรัพยากรป่าไม้และสภาพนิเวศวิทยาค่อนข้างสมบูรณ์ อยู่ติดบริเวณริมฝั่งแม่น้ำชี มีลิงแสมอาศัยกว่า ห้าร้อย ตัว และนับว่าจะเพิ่มจำนวนมากขึ้น และยังมีหนองน้ำธรรมชาติอยู่ตรงกลาง ซึ่งชาวบ้านเรียกว่า หนองบุ่ง มีเนื้อที่ประมาณ สาม ไร่ มีน้ำขังตลอดปี ลึกประมาณ หนึ่งถึงห้า เมตร มีพันธุ์ไม้หลายชนิด ส่วนใหญ่ที่สำคัญได้แก่ กะเบา ยาง ชมพู่ป่า หว้า ทองกวาว กระโดด สำหรับไม้พื้นล่างส่วนใหญ่ได้แก่ เถาวัลย์เปรียง หวาย ตดตะกั่ว มะดัน นมแมว คัดเค้า และไม้ไผ่ นอกจากนี้ยังมีต้นจามจุรีหรือก้ามปู
ครับ
ซึ่งชาวบ้านนำไปปลูกไว้
สำหรับนี่คือต้นจามจุรีนะครับผมหรือที่เราเรียกกันภาษาบ้านๆก็คือก้ามปูครับผม ก้ามปูเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับผมเพราะว่ามีผลเป็นฝักอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับผม นี่ครับผม
โอ้จามจุรีนี้แผ่กิ่งก้าน
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ที่เต็มไปด้วยฝูงลิงและน้องๆลิงมากมายนะคะ และเราจะมาดูกันว่า ลิงมีทั้งหมดกี่พันคะพี่มอส
สองพันครับ ก็จะมีลิงขนเทากับลิงขนสีเหลืองนะครับ ซึ่งลิงขนเทาก็จะอยู่ด้าน ขวามือของเรา
ใช่แล้ว
ครับก็ เราก็ได้พบกับ เหตุการณ์ที่น่าเศร้าสลดด้วยนะครับ ก็คือเราเราพบซากลิงตายนะครับ เราก็ไม่ทราบว่าเกิดจากหมา หมา ที่วิ่งผ่านเมื่อกี้กัด หรือว่าคนรังแกนะฮะก็เดี๋ยวดูดูภาพ เดี๋ยวไปมองตามมันนะมึง
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่ให้อาหารลิงค่ะ
ส่วนอาหารที่ให้ลิงนะคะ ก็เป็นพวกกล้วย พวกมะม่วงค่ะ แตงโม
ครับแล้วข้างหลังนี้ก็คือแม่น้ำชี
โอ้ สวยจังเลยอ่ะ ค่ะ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือแก่งตาดค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำชีค่ะ
ค่ะ แล้วก็แก่งตาดก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งในวนอุทยานโกสัมพีนะคะ
ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็จะเป็นการเที่ยวชมค่ะวนอุทยานโกสัมพีเราก็ได้รู้ความหลากหลายทางชีวภาพเนาะต่างๆมากมายว่าจะเป็นป่าไม้น้ำหรือว่าจะเป็นสัตว์ป่านะคะ แล้วก็มีความสนุกสนานอะไรบ้างคะคุณ
ค่ะเราก็ได้ไปเจอสัตว์ต่างๆนะคะ ทั้งเอ่อได้เห็นพฤติกรรมของลิงต่างๆ
ใช่แล้วค่ะ
สำหรับพวกเรากลุ่มเจ็ดนะคะ สุดท้ายก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะ
เย้